สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะครับเอาคลิปนี้ครับผมมีแนวทางตัวเลข อ่าจากอาจารย์สายบุญวัดป่าเด้อครับผมพอดีมื้อนี้เพิ่น อ่าไปวัดครับพี่น้องเนาะครับผมครับสำหรับเลขอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผมก็อย่าเผลอเด้อครับพี่น้องว่าหันเพิ่นก็พลาดแตกสามตัวโต๊ดครับพี่น้องเนาะเลขบน เลขล่างเพิ่นก็ ติดล่างกับมาตลอดเด้อครับผมเลขติดล่างเพิ่นครับมื้อนี้เพิ่นไปวัดมาครับพี่น้องเนาะเพิ่นอ่าไป คุยเรื่องเจาะน้ำบาดาลนี่แหละครับผมที่ว่า อ่า เพิ่นแล้วก็รวมๆถึงพี่น้อง เอฟ ซี เก่ามาเชียร์ครับผมพี่น้องเนาะครับผมซอยกันอ่าทำบุญ ก็สร้างวัดใหม่ให้ปู่ครับผม ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง ดำเนินการก็คือ อ่าว่างเสาครับพี่น้องเนาะเสาก็ได้ครบแล้วครับผมแล้วก็น้ำบาดาลด้วยครับผมพี่น้อง เอฟ ซี อ่าที่ได้โชคได้ลาภหรือว่าอยากร่วมทำบุญก็ได้ทำบุญไปซอยอาจารย์ครับผม มื้อนี้เพิ่นก็เลยได้เอารถมาเจาะน้ำแล้วเด้อครับผม เจาะน้ำบาดาลครับพี่น้องเนาะก็จะมีภาพมาให้พี่น้องเบิ่งไปนํครับผม ครับเจาะน้ำบาดาลอยู่วัดครับ ก็ ต้องขอกราบ ขอบพระคุณครับผมอนุโมทนาบุญนำกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ร่วมทำบุญกับอาจารย์ครับผมสร้างวัดให้ปู่ครับตอนนี้ก็คือเจาะน้ำบาดาลครับพี่น้องเนาะ ครับมีพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็ ร่วมทำบุญมาครับผมแล้วก็มีอ่าส่วนที่ขาดไปแล้วก็แม่ ผู้เพิ่นเป็น เอฟ ซี ของอาจารย์สายบุญ เพิ่นก็ซอยให้จน ตามจำนวนเงินครับผมที่ได้เจาะน้ำ มื้อนี้เพิ่นก็เลยไปครับไป อ่าเบิ่ง เพิ่นเจาะน้ำแล้วก็ถ่ายรูปมาให้เบิ่งนำครับพี่น้องพร้อมกับได้เลข ปู่มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี นำเด้อครับผมเอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์สายบุญสองมกราคมหกสิบแปดก็มาเชียร์กับขอ ขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมเช่นเคยครับพี่น้องเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับก่อมาเชียร์น้ำเชียร์ครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์กันเลยครับ อาจารย์ครับ ก็มาเชียร์สวัสดีอาจารย์สายบุญครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ อันนี้ก็สดๆร้อนๆแน่นอนอาจารย์
ครับครับตอนนี้ก็
ครับภาพที่ส่งมาให้ครับ
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ไอ้รถจอดหน้าบาดาลนะครับตอนนี้
ครับ อืม
ครับ
เป็นไงอาจารย์
ครับ
เป็นตะคือว่าอาจารย์น้ำ
เอ่อ <laughs> เพิ่นก็ว่ามีมีน้ำอยู่ครับผมเพิ่นก็เอา
<laughs> ครับครับ
แนวมาวัดมาหยังตอนนี้ก็กำลังกำลังจอยหาหกก้อนนะครับ
อืม ก็คือว่าเพิ่นเบิ่ง พื้นที่แล้วควรจะเป็นตรงนี้ที่ครับผมก็เลยเจาะเลย
ครับครับเพราะว่าไอ้
ครับ
หลวงตาเพิ่นก็ชี้ไว้อยู่ดอกเมื่อวานนี่เพิ่นก็มาอยู่
อ๋อครับ
ว่าหม้องนี้ล่ะรถ รถมาพอดีรถมาไอ้ มาเบิ่งหม้องก็เพิ่นก็ว่าน้ำอยู่หม้องนี้พอดีพอดีคักนะ
โอ้
ครับ
<laughs> ครับ
แต่ว่าตรงตรงคักตรงเนี้ยก็เลยบอกว่า
ครับผม
เออเพิ่นมาเบิ่งครับ
ผู้ซี่ไว้ให้เลยเนาะครับผม
ครับครับ
พอดีช่างเพิ่นมาตรวจวัดน้ำก็ เจาะหม้องนี้พอดีเลยครับผม
ครับก็ก่อนก่อนเข้าตัวเลขก็ ครับขอบพระคุณนะครับเนาะ
ครับผม
ครับไอ้การเข้ามาแค่น้ำเชี่ยผู้สะพานบุญ
ครับ
ได้ได้จอนำกินเนาะ บัดนี้
แม่นครับ
ครับ ก็ เอฟ ซี จาก ญี่ปุ่นหรือว่าเยอรมันนะครับเนาะเพิ่น
ครับ
ออสเตรเลียเพิ่นก็ทำบุญมา
ครับผม
ส่วนที่เหลือก็เอ่อคุณปฏินจากนนทบุรีเพิ่นก็ขอขอเป็นเจ้าภาพนำนะครับเนาะ
อืมครับผม
พอดีได้ได้ครบพอดีก็ขอบพระคุณหลายๆครับ
ครับ ได้เจาะน้ำนะครับผม
สาธุบุญ
อันคือว่าสิ อันท้ายอัน ทะเบียนรถนำบ่อาจารย์
แม่นแม่นครับ
<laughs> ครับครับ
ไอ้ตะกี้ผมเอาไปจอยอยู่ไอ้ ยอดน้ำบุญไหม
ครับ
ครับที่ อาจารย์ก็ไม่เชื่อไปละออกอยู่เด้เคยออก
ครับ
ครับแล้วก็ไอ้รถที่
ขนขนกระเบื้องบ่อาจารย์
อ่า ครับแม่นแม่นคนกระเบื้องเฮ็ดห้องน้ำ
แม่นครับผมนั่นออกครับผม
ครับ ปีที่แล้วก็ออกแปดแปดห้าครับ
ครับ
เลขเลขจะมักออกน้ำ ถ้าผ้ามาแบบนี้ก็จะมักออกน้ำนะครับเนาะ
แม่นแม่นครับผม
ก็เลยเอามาฝากมา
ครับ อย่าเผลอครับ
ตอนที่ลองดู
ครับ
ว่า เอ่อตอนนำวัดนี้ก็คือว่าบอกใครได้มีโอกาสได้เฮ็ดนะครับ
แม่นครับ
อ่ามีเลขหลวงตาพร้อมนะครับเนาะเพิ่นก็เปิดทางเปิดโชคเปิดลาภมื้อนี้เพิ่นก็ขอเจ้าที่เจ้าทางเทวดาภูมิเพิ่น
ครับผม
จุดธูปเสียง เสียงโชคเสียงลาภเนาะครับ
ครับ
อ่าเลขเลขธูปเพิ่นเด้อเลขหลวงตาเพิ่นขอเพิ่นทำพิธีขอก็คือห้าห้าเก้าครับผม
ได้หาหาเก้าครับผม
ครับ
ครับ
ส่วนส่วนเลข เลขรถทะเบียนรถเจ้าน้ำบาดาลนะครับเนาะ
ครับผม
เก้าสองศูนย์หนึ่งนะครับ
เก้าสองศูนย์หนึ่งครับผม
ครับ
เป็นเลข ทะเบียนรถครับพี่น้องเนาะ เข้ามาในวัดในเจาะน้ำบาดาล ครับ เก้าสองศูนย์หนึ่ง
เพิ่นเพิ่นก็ว่า ไอ้เจ้าของรถเพิ่นก็ว่าอยู่ดอกส่วนมากคันเจาะน้ำวัดน้ำมาก็สิมัก บ่ตัวท้ายกับกับตัวหน้าว่าซั่นเพิ่นว่าเก้าสองกับศูนย์หนึ่งเพิ่นว่า
ครับ นี่แหละครับผม เอาลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ เปิดโชคเปิดลาภให้เด้อปู่ ภูมิเจ้าที่
เอ่อส่วน เลขหลวงตาครับ ห้าห้าเก้านะครับ
ครับเพิ่นจุดธูปบ่ครับผม
แต่ขอเพิ่นอยู่ดอกครับขอเจ้าที่เจ้าภูมิเพิ่นอยู่ดอกเทวดาให้ได้เฮ็ดได้สร้างศาลา
ครับ
ขอขอให้มาตรงๆให้มาตัวนี้ล่ะนะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
ห้าห้าเก้า นี่แหละครับ เดี๋ยวสำหรับแนวทางตัวเลข
ครับ
อ่าล่างครับผมจะค่อยมาตามกันต่อเด้อครับพี่น้องกับอาจารย์ครับ คลิปนี้จะเป็น
ครับครับผมก็
อ่าถามข่าวข้าว
ขอบคุณหลายๆนะครับ
ครับ
ขอบคุณอีกเทื่อนึงครับขออนุโมทนาเอ่อกับ เอฟ ซี อีกเทื่อนึงผมก็บ่คิดว่าสิได้เจาะน้ำบาดาลเร็ว นะครับเนาะ
ครับ
ได้คุยกันกับอาจารย์ก็ไม่เชื่อสองสามมื้อก็ยังว่าขาดขาดเหลืออยู่
แม่น <laughs> ยังขาดอยู่ครับผม
ครับผมเมื่อนี้ก็เมื่อวานนี้เพิ่นก็ทักมาเยี่ยมร่วมเป็นกระพา
ครับ
นำกับคุณป้านนทบุรีนะครับเนาะขอบคุณป้าตินนะครับผม
ผู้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 ที่เพิ่นเคยซอยยอดยอดน้ำบุญบ่ครับ คือคือคนละคน
ยอดน้ำบุญเนี่ยเป็นคุณคุณนิตยาจากเยอรมันครับเป็นสร้างพระศรีวลีครับผม
อ๋อ ครับ
ไอ้พระติมนี่เพิ่นก็ได้เฮ็ดกุฏิ อยู่วัดวัดหลวงไอ้ผู้บานะครับลูกเก่าเนี่ย
อ๋อ ครับผม
ครับแล้วก็ล่าสุดเพิ่นก็ถวาย พระประธานให้ทางวัดนี่นะครับ
อ๋อ เพราะว่าผมได้ยิน ว่าแต่นนทบุรีดูอยู่นะครับผม
ครับแม่นเพิ่นเพิ่นทำบุญตลอดครับผมล่าสุดเพิ่นก็
ครับครับ
เห็นเจ้าภาพไปพระพุทธรูปนะครับพระประธาน
ครับ อืมอนุโมทนาบุญครับ
แต่เพิ่นก็เลยมองว่า น้ำก็ยัง พระท่านพระท่านได้พ่อนะน้ำบาดาลเพิ่นก็เลยขอขอร่วมน้ำทำบุญน้ำครับผม
ครับ ครับ ส่วนที่ อ่าบ่ทันได้พอนะครับผม แม่เพิ่นก็เลย
ครับครับ
อ่าทำบุญร่วมก็เลยพอดีครับผม ได้ค่าสร้าง
ค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
ครับถ้าเทียได้ เลขหลวงตาถ้าเทียได้ค่า ได้ค่า โซลาร์เซลล์นะครับเนาะเพิ่นก็บ่มีไฟฟ้าดอก
ครับผม
กับขจอน้ำทิ้งไว้ครับผม
ครับ
ค่อยเฮ็ดค่อยตามไป
นี่นะ ขอเฮ็ดค่อยสร้างครับผม ครับ เอา เดี๋ยวจังไรเลขรางเข้ามาตามกันอีกทีหนึ่งเด้อครับผม ครับวันนี้เอา
ครับ
อ่าภาพบรรยากาศเจาะน้ำบาดาลกับ อ่าเลขปูเลขทะเบียนรถเจาะน้ำบาดาลไปก่อนเด้อครับพี่น้อง ครับ เอาก็มาเชียร์ก็ขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม ครับ ถ้าจะขาดเหลือหยังจะค่อยว่ากันต่อเนาะอาจารย์เนาะครับผม
ครับครับ
สวัสดีครับอาจารย์ก็มาเชียร์น้ำเชียร์ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ ทุกๆท่านนะครับเนาะ เป็นอาจารย์สายบุญวัดป่าเด้อครับเด้อ ตอนนี้ก็ได้นำรถเจาะน้ำบาดาลเนาะครับเนาะมาเจาะให้ทางวัดเพิ่นก็กราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเนาะ เอฟ ซี ผู้ใจบุญบ่ว่าจะเป็นจากทางไกลเนาะครับจากญี่ปุ่นหรือว่าออสเตรเลียนะครับเนาะส่วนที่เหลือก็คุณปติมจากนนทบุรีเพิ่นก็ขอเป็นเจ้าภาพร่วมนำนะครับเนาะก็กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อเป็นบริเวณวัดนะครับเนาะนี่ก็จะเป็นศาลาวัดตอนนี้ก็ขึ้นโค้งไปแล้วครับก็ยังขาดปัจจัยอยู่ค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับเนาะเดี๋ยวมีสุขมีลาภครับขอบพระคุณอาจารย์ก็มาเชียร์น้ำเชียร์สะพานบุญเทียนึงนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะครอบครัวมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองมีสุขมีทรัพย์ตลอดปีและตลอดไปนะครับเด้อสาธุ
ครับผมก็ขอบพระคุณหลายๆครับผมก็บ่มีคำสิเว้าหยัง
ครับ ครับ
ก็ผมก็ซึ้งครับผมก็บ่คิดว่าจะมาฮอดจุดนี้เนาะบ่ว่าจะเป็นเสาศาลาบ่ว่าจะเป็นน้ำบาดาล
ครับผม
ครับก็คือว่าได้ได้เฮ็ดดังใจได้เฮ็ดดังตั้งใจไว้นะครับ เอฟซีคุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็ร่วมทำบุญมานำอาจารย์
ครับ ครับผม
ก็มาเชียร์เพิ่นก็เป็นสะพานบุญให้ครับผม
ครับ
ยังบ่มีได้ผมก็เป็นไข้เป็นหวัด
<laughs> ครับรักษาสุขภาพนะอาจารย์ครับผม อาจจะ
ครับลมแห้งแห้งครับผม
นอนดึกตื่นเช้าครับผม
ลมอะไร
อากาศเปลี่ยนนำครับ
ครับ
เอาก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อครับผม
ครับ
ครับ ขอบพระคุณอาจารย์ครับผม สวัสดีครับ
ครับครับขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆเลยครับพี่น้องเนาะเพิ่นเพิ่งส่งมาให้ครับ เจาะน้ำบาดาลเด้อครับพี่น้องครับผม มีน้ำแล้วครับผมบัดนี้ก็ค่อยๆว่ากันไปครับพี่น้องเนาะค่อยๆว่ากันไปครับผมก็มาเชื่อกันอ่าจะค่อยๆซอยไปแล้วครับผม ตามกำลังศรัทธาครับพี่น้องเนาะครับ ตอนนี้ก็น่าจะหลายอย่างอยู่ครับผมที่ต้องทำบุญหรือว่าซอยกันอีกครับพี่น้องเนาะเทิงไฟเทิงหยังครับผมครับ เอาเอามาฝากก็คือเลขปูเด้อครับผมเพิ่นจุดธูปภูมิเจ้าที่ครับพี่น้องเนาะเป็นเลขเบิ้ลห้าห้าเก้าเด้อครับพี่น้องห้าห้าเก้าห้าห้าเก้าครับผม เอาลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะถ้ามาสามตัวนี้ก็คือจะคืบหน้าไปอีกหลายอยู่ครับผม แล้วก็ ทะเบียนรถเจาะน้ำบาดาลได้ครับพี่น้อง เก้าสองศูนย์หนึ่ง เก้าสองศูนย์หนึ่ง นี่ระวังจะเป็นเลขล่างได้ครับผม เพราะว่าเพราะว่าเป็นเลขท้ายครับพี่น้องเนาะท้ายทะเบียนรถ เก้าสองศูนย์หนึ่ง เก้าสองกับศูนย์หนึ่งเนี่ยแหละครับผมตัดเลนเอา ครับเอาท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะในงวดวันที่สองมกราคมหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ